ตื่นเช้ามาทำอะไรบ้างพี่น้อง ไปชมกันกับป้อมเลยค่ะ สิพาไปเกียเป็ด พาไปหดสวนนะคะ สวนฝนถล่มแต่ว่าจะเอาน้ำหมักหดอีกที่หนึ่งค่ะ ไปค่ะ เป็นทั้งน้ำหมักนะคะ น้ำหมักชีวภาพน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ค่ะ ตื่นเช้ามากะมีหน้าที่ให้อาหารเป็ด ให้อาหารปลานะคะ แล้วก็เดินชมสวน <laughs> สวนป้อมปลูกได้ประมาณเดือนกว่าๆนะคะ กะยังบ่ได้เข้าที่เข้าทางปานใดค่ะ อันนี้ก็ลงผักกาดหินไปใหม่ แล้วก็มีพวกไพลพวกไอ้กระชายขมิ้นนะคะ ลงไว้ แล้วก็พวกผักชีไทยผักชีลาว แล้วก็ผักบุ้งนะคะกะผิดแผนไปนิดนึงค่ะพี่น้อง เพราะว่าป้อมบ่ได้ยกร่องนะคะ แต่บ่ได้มีแบบอะไรกั้นตามขอบมันนะคะ ดินบ้านเฮามันเป็นทราย มันก็เลยแบบทรุดลงฝนถล่มเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ แล้วเฮาก็บ่ได้มีหลังคากั้นสแลนอิหยังซี้เนาะค่ะ ก็เป็นประสบการณ์ค่ะ บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องได้ยินเสียงไก่ขันบ่แล้วก็เนี่ยค่ะ เป็ดก็มีคลองน้ำให้เป็ด แล้วก็ให้อาหารเป็ด แล้วก็ปล่อยเป็ดออกมายามเช้า เป็นหน้าที่ของเกษตรกรมือใหม่นะคะ พี่น้อง ฝนก็ยังรินๆอยู่ค่ะ พี่น้อง จักเสียงนกเสียงไก่เสียงกาค่ะ ป้อมก็เอาน้ำหมักที่เฮาเฮ็ดไว้นี่ล่ะค่ะ ไปหดพวกพืชผักต่างๆเนาะเฮาก็จะบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีค่ะ ใส่น้ำหมักสังเคราะห์แสงที่ป้อมหมักเองนะคะ อันนี้ก็กระบองเพชรบ่ต้องหดค่ะ แค่ฝนโปรยเข้ามาก็ใช้ได้แล้ว ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ